สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามากิน แจ่วมังกรมาดูกันว่า ผมจะกินหมดไหม โอเคครับกินแบบรวดเร็วเขากินแบบนี้กัน กินทีเดียวหมดเลย อันที่สองมี1 2 2 3 4 5 6 6อันเลย หมดแล้ว ต่อไปอันที่สาม โอ้ อะไร นี่กินหมดแล้วอันที่สามต่อไปก็อันที่สี่ อันที่ห้าแล้ว รสออกมาแบบนี้เลยถึงไม่กินเร็ว อร่อยครับ อันสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับบ๊ายบาย มาใหม่ๆหมดแล้วมาละไปล้างปากดีกว่า ไป